อันนี้นะคะบูธเอ่อจากบ้านมาริวันนะคะอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ เกี่ยวกับทักทอไหมพรมอะค่ะ เออกลุ่มนอกนอกจากจะมีกลุ่มบ้านมาริวันแล้วก็จะมีอีกหลายๆชุมชนนะคะ เช่นบ้านทุ่งใหญ่บ้านวงเวียนนะคะ แม่บ้านคุณแม่บ้านทั้งหมดนะคะจะเป็นคนทำขึ้นมาทักทอทั้งหมดนะคะมีประธานกลุ่มจะมีแผนกเอ่อบริหารการเงิน แผนกการขายอย่างเงี้ยค่ะ แผนกประชาสัมพันธ์ แล้วก็กลุ่มของเราก็มีความสามัคคีกันนะคะเวลาเราไปออกข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการรวมสินค้าของชุมชนทุกคนทุกหมู่บ้านมารวมเอาไว้เราก็จะไปจำหน่ายเออที่ผ่านมาค่ะเราก็จะไปออก ตามภูมิภาคทั่วประเทศนะคะ
ก็จริงๆก็มีรายได้นะคะรายได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้นายกนะคะ ช่วยให้ ให้มากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ <laughs> แต่ทีนี้ท่านก็ช่วยอยู่แล้วนะคะถ้าไม่มีพวกท่านก็ก็ไม่มีพวกเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีรายได้อะไรตอนนี้ก็ดีขึ้น
อันนี้จะติดต่อได้ที่ไหนคะ
จังหวัดเลยภูกระดึงค่ะ
โทรอะไรคะ
เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม เก้าค่ะแม่แหววนะคะคุณแม่แหววเป็นฝ่ายขายการตลาดค่ะ
ชื่อจริง
ก็จริงผ่านผ่านมานะคะ ชุมชนของเราก็มีรายได้มากขึ้น นะคะมีอาชีพมากขึ้นดีขึ้นนะคะดีกว่าเขาอยู่เฉยๆนะคะไม่ได้เงินนะคะช่วงนี้รายได้ทางทางกลุ่มก็ก็จากที่เป็นหนี้เป็นสินนะคะก็เริ่มไม่มีหนี้สินแล้วนะคะเริ่มดีขึ้นทุกคนมีความสุขมีรายได้ค่ะ
อีกนิดนึงค่ะคุณภาพของสินค้าที่เห็น
สินค้าของเรานี่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะลูกทำดีไปเรื่อยๆจนคัดสรรได้ได้แต่ละชิ้นนี่จะคัดสรรมาอย่างดีที่สุดเลยได้ที่หนึ่งเลยนะคะลูกกว่าจะได้เป็นห้าดาวขึ้นมานี่ก็ใช้เวลานานมาก
คือว่าติดตามสินค้าของกลุ่ม โอท็อป ของภูกระดึงอะค่ะบ้านมาริวันได้นะคะก็จะอยู่ในเว็บไซต์หมวกไหมพรม ดอท คอม หรือไม่เอ่อเว็บไซต์เที่ยวเลย ดอท คอม เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท หมวกไหมพรม ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวเลย ดอท คอม ค่ะก็จะมีเอ่อส่วนของการท่องเที่ยวจังหวัดเลยนะคะแล้วก็แหล่งที่พักถ้าอย่างเอ่อทุกๆท่านอยากจะไปเที่ยวจังหวัดเลยก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ